ต้องทำงานเพื่อแลกเงิน เกิดมาจนต้องดิ้นรนต่อไป ต้นทุนชีวิตไม่ดีเหมือนใคร ต้องใช้แรงงาน แม้วันนี้ อาจจะยังไม่มีแต่วันข้างหน้าฉันต้องสร้างให้ได้ ครอบครัวจะต้องภูมิใจ คนข้างหลังต้องอยู่สบาย ฉันขอสัญญา
Det var
Ja.
färdigt.
Ja.
Ja, efter vi paus och continue.
Ja.